วิธีการตัดหญ้าสวนยาง การตัดหญ้าสวนยางไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ต้องใช้มันสมองด้วย วิธีการตัดหญ้าง่ายๆ ใช้เครื่อง แล้วก็ดูว่าหญ้ามันรกตรงไหนเราก็พยายามแกว่งใบพัดใบใบมีดของคมเลื่อยให้เข้ากับ ต้นหญ้าเราพยายามตัดให้ถึงรากหญ้าให้ถึงดิน จะทำให้ต้นหญ้าขึ้นช้าลง ต้นยางก็จะได้รับปุ๋ยเพิ่มมากขึ้น เราต้องตัดไป มองดูไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้มัน หญ้าขาดหญ้าเตียนเป็นสวนที่โล่งเตียน นะครับ นี่วิธีการตัดหญ้าง่ายๆ อาการตัดหญ้านะครับก็มีวิธีการอยู่หลายแบบหลายขั้นตอน แต่อย่าลืมว่า ใบมีดจะต้องคมกริบ แล้วเวลาตัดต้องแกว่งให้เร็วแกว่งให้ ให้ถึงดินเพื่อที่จะทำให้หญ้า ในสวนยาง โล่งเตียนหญ้าขึ้นช้าลง ดูครับวิธีการตัดหญ้าง่ายๆ ตัดง่ายนิดเดียวนะครับ เวลาตัดต้องสวมแว่นตาด้วยเพื่อป้องกันเศษ ของ ก้อนทรายก้อนกรวดหรือเศษวัสดุมันจะโดนเข้าตา ต้องระมัดระวัง การตัดหญ้า ต้องตัดไปตามร่องของสวนยาง ดูครับเนี่ยขั้นตอนการตัดง่ายๆไม่ยากนะครับ ทุกคนตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไปดูที่โรงเรียนบ้านนาแสนนะครับ นักการพันโรงก็เป็นผู้หญิงโก้เขาตัดหญ้าเก่งมากๆเลยตัดเก่งจริงๆยอดเยี่ยม พอมาดูบ้านเราเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงหลายคนเขาตัดหญ้าในสวนยางเอง ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นให้เสียเวลา เขาตัดเช้าตัดเย็นไม่กี่วันสวนยางก็จะโล่งเตียน พอตัดหญ้าเสร็จก็เตรียมใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ วิธีการตัดหญ้าสวนยาง การตัดหญ้าสวนยางไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ต้องใช้มันสมองด้วย วิธีการตัดหญ้าง่ายๆ ใช้เครื่อง แล้วก็ดูว่าหญ้ามันรกตรงไหนเราก็พยายามแกว่งใบพัดใบใบมีดของคมเลื่อยให้เข้ากับ ต้นหญ้าเราพยายามตัดให้ถึงรากหญ้าให้ถึงดิน จะทำให้ต้นหญ้าขึ้นช้าลง ต้นยางก็จะได้รับปุ๋ยเพิ่มมากขึ้น เราต้องตัดไป มองดูไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้มัน หญ้าขาดหญ้าเตียนเป็นสวนที่โล่งเตียน นะครับ นี่วิธีการตัดหญ้าง่ายๆ อาการตัดหญ้านะครับก็มีวิธีการอยู่หลายแบบหลายขั้นตอน แต่อย่าลืมว่า ใบมีดจะต้องคมกริบ แล้วเวลาตัดต้องแกว่งให้เร็วแกว่งให้ ให้ถึงดินเพื่อที่จะทำให้หญ้าในสวนยางโล่งเตียนหญ้าขึ้นช้าลง ดูครับวิธีการตัดหญ้า
การตัดหญ้านะครับ เป็นการสาธิตการตัดหญ้าเพื่อที่จะพัฒนาสวนของตัวเอง
ง่ายๆ ตัดง่ายนิดเดียวนะครับ เวลาตัด
ให้มีความ
ต้องสวมแว่นตาด้วยเพื่อป้องกันเศษ
สวยงาม นะครับ ตัดหญ้าสนุกครับ
ของ ก้อนทรายก้อนกรวดหรือเศษวัสดุมันจะโดนเข้าตา
แล้วก็กระโห
ต้องระมัดระวัง
การตัดหญ้า
การตัดหญ้า
เป็น อาชีพหนึ่งของชาวสวนยาง
ต้องตัดไปตามร่องของสวนยาง
ที่จะต้อง ตัดเอง
ดูครับเนี่ยขั้นตอนการตัด
ทำความสะอาดสวนเองอย่าให้มันรก
ง่ายๆไม่ยากนะครับ
อย่า ให้สวนมันเตียน
ทุกคนตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
มันไม่รก
ไปดูที่โรงเรียนบ้านนาแสนนะครับ
ทำให้สวนยางเนี่ย ได้รับปุ๋ย
นักการพันโรงก็เป็นผู้หญิงโก้เขาตัดหญ้าเก่งมากๆเลย
ได้รับ ธาตุอาหารที่เราใส่เสริมให้ต้นยาง
ตัดเก่งจริงๆยอดเยี่ยม
นะครับ
พอมาดูบ้านเราเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงหลายคนเขาตัดหญ้าในสวนยางเอง
การดูแลต้นยางจะต้องดูแลสม่ำเสมอ ไม่ให้ต้นยางมันรก นะครับ
ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นให้เสียเวลา เขาตัดเช้าตัดเย็นไม่กี่วันสวนยางก็จะโล่งเตียน พอตัดหญ้าเสร็จก็เตรียมใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ วิธีการตัดหญ้าสวนยาง การตัดหญ้าสวนยางไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ต้องใช้มันสมองด้วย วิธีการตัดหญ้าง่ายๆใช้เครื่อง แล้วก็ดูว่าหญ้ามันรกตรงไหนเราก็พยายามแกว่งใบพัดใบใบมีดของคมเลื่อยให้เข้ากับต้นหญ้าเราพยายามตัดให้ถึงรากหญ้าให้ถึงดิน จะทำให้ต้นหญ้าขึ้นช้า